อาหารใจยามเช้าวันนี้มาเจอกันเช่นเดิม วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าของเรา คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งเหตุการณ์ทั้งสามอย่างนี้ เกิดขึ้นในวันตรงกัน คือวันขึ้น15ค่ำ เดือน6หรือวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ในคลิปนี้ขอพูดถึงการประสูติ ของพระองค์ก่อน พระพุทธเจ้าได้ประสูติเป็นรูปกายเป็นเด็กทารก ในวันเพ็ญ15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช80ปี ที่สวนลุมพินีในชมพูทวีป ในสมัยนั้น อยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสซึ่งเป็นเมืองของพระราชบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะ กับเมืองเทวทหะ ซึ่งเป็นเมืองของพระราชมารดา คือพระนางสิริมหามายา ปัจจุบันก็อยู่ในประเทศเนปาล เหตุที่มาประสูติที่สวนลุมพินี ไม่ประสูติในพระราชวัง ให้สมกับเป็นลูกของพระมหากษัตริย์ ก็เพราะว่าพระนางสิริมหามายา มีความประสงค์ที่จะให้ประสูติการพระโอรสที่บ้านเกิดของพระนางเอง คือเมืองเทวทหะ คณะ ของพระนางได้ออกเดินทางจากเมืองกบิลพัส เดินทางเพื่อจะไปกรุงเทวทหะ เดินทางมาถึงสวนลุมพินีก็เพียงแค่ครึ่งทาง ทรงเจ็บพระครรภ์เสียก่อนจึงได้หยุด และมีประสูติการณที่สวนลุมพินีแห่งนี้ สวนลุมพินีหรือ ลุมพินีวัน ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล เป็นอนุสาวรีย์สังเวชนียสถาน ที่สำคัญนะที่ชาวพุทธทั่วโลก เดินทางมากราบไหว้ นะเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า และเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา เป็นที่รู้กันว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อครั้งประสูติ เสด็จ ดำเนินได้7ก้าว อีกทั้งเมื่อ ก้าวครบ7ก้าว ยังได้เปล่งอาสภิวาจา อย่างองอาจ ว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้ เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายของเรา พบใหม่ไม่มีอีกแล้ว ซึ่งก็ไม่มีเด็กทารกคนไหนในโลกนะ ที่ พูดได้เสด็จดำเนินได้อย่างนี้ หลังจากประสูติได้5วัน มีการขนานพระนาม หรือว่าตั้งชื่อพระโอรส มีชื่อว่าสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่าผู้ต้องการความสำเร็จ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะมาเกิดในโลกมนุษย์ พระองค์เกิดเป็นจอมเทพ หรือเทวดาผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต มีนามว่าท้าวสันตดุสิต เทวดาในหมื่นจักรวาล ได้พร้อมใจกันไปเฝ้าแล้วก็ทูลเชิญให้พระองค์มาบังเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อมาช่วยชาวโลก ให้ข้ามพ้นจากความทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ได้พิจารณาอย่างถ้วนทีนะ ก็จึงได้รับคำเชิญ แล้วก็ได้จุติในโลกมนุษย์ แล้วก็ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยอสิตดาบส ที่บำเพ็ญเพียรมานานนะ ได้ทำนายลักษณะของพระกุมารตอนที่มาเยี่ยม ตอนที่ประสูติได้3วัน ว่าพระกุมารนี้เนี่ยมีบุญมาก ในภายภาคหน้าจะบวชเป็นศาสดาเอกของโลก ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาเป็นอย่างมาก เพราะว่าท่านต้องการให้พระกุมารโตขึ้นเนี่ยเป็นเจ้าจักรพรรดิเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ จึงหาทางป้องกันไม่ให้พระกุมารออกบวช โดยการปิดกั้นไม่ให้พระกุมารได้เห็นคนแก่คนเฒ่าคนเจ็บคนป่วยหรือว่าคนตาย และจะทำให้จิตใจอ่อนแออยากบวช สร้างปราสาท3ฤดูนะฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน แล้วก็มีนางสนมกำนันมากมาย เพื่อให้พระองค์นั้นลืมการออกบวชแล้วก็เพลิดเพลินอยู่กับในครอบครัวในสมบัติต่างๆ แต่ในที่สุดเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ได้เห็นคนแก่คนเฒ่านะคนเจ็บคนป่วยแล้วก็คนตายนะตอนที่เสด็จไปตามหัวเมืองท้ายเมืองนะ แล้วก็ยังได้เห็นความโลภความโกรธความหลง การเอารัดเอาเปรียบของผู้คนในสังคมมากมาย เห็นคนตายในสนามรบ จนในที่สุดก็ออกบวชในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ 29 พรรษา ตอนนั้นแต่งงานแล้วนะมีพระราชโอรสเพิ่งคลอด พระนามว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วงหรือห่วง พระนามของพระโอรสนี้เนี่ยได้สะท้อนความหมายให้เห็นว่า บ่วงหรือห่วงเกิดขึ้นแล้ว ได้คล้องคอ นะทำให้เรามีความกังวลแล้ว แต่อย่างไรก็ตามพระองค์ก็ได้เสด็จ ออกบวชเพื่อ แสวงหาโมกขธรรมหรือหนทางพ้นทุกข์ หรือหนทางที่จะเอาชนะ กิเลสต่างๆเอาชนะความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บป่วยแล้วก็ทุกข์เพราะความตาย นี่คือสาเหตุที่ทำให้พระองค์ ออกบวช